สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตัดต้นมันนะครับผมมาแบกต้นมันขึ้นรถอีแต๊กนะครับผมรอปลูกนะครับผม สองสามวันนี้ฝนตกนะครับผม ก็เลยต้อง มาตัดต้นมันรอปลูกนะครับนี่ เดี๋ยวต้องแบกขึ้นรถอีแต๊กเองนะครับผม เดี๋ยวไปลุยกันครับ นี่นะครับผมแบกต้นมันขึ้นรถอีแต๊กนะครับผมวันนี้แดดร้อนด้วยนะครับผม เมื่อเช้าฝนไม่ตกวันนี้แดดเลยแรงไปหน่อย อันนี้เป็นต้นมันที่ตัดยอดไว้ครับผมรอตัดต้นนะครับ ส่วนต้นที่ตัดแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถอีแต๊กนะครับผม เอาไปตัดเป็นท่อนสั้นๆนะครับ รอเอามาปลูกอีกทีหนึ่ง อันนี้ขนไม่ได้ครึ่งทางแล้วขึ้นไม่ได้ครึ่งทางแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลย แถวฝั่งนี้ไร่มันทั้งนั้นเลยนะครับผม ฟากฝั่งโน้นก็อีกเจ้าหนึ่งก็ปลูกมันนะครับผม ทั้งแถบเลย เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม งานแบกต้นมันขึ้นอีแต๊กยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ไปกันครับ โอเคครับผมขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอาไปดั้มลงที่บ้านเพื่อตัดต้นให้สั้นลงอีกนะครับผม เพื่อจะเอามาปลูกอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดั้มที่บ้านกันนะครับผม อันนี้ครับผมที่รอปลูกนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับผม ตรงนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านได้ครับ กลับบ้านกันนะครับผม นี่ต้นมันที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เหลือเยอะอยู่ ไถที่รอแล้วนะครับผมรอปลูกมันนะครับ ช่วงนี้ชมบรรยากาศริมถนนไปก่อนนะครับผม วันนี้ฝนไม่ตกแดดเลยแรงไปหน่อยนะครับ อากาศร้อนเลย นี่นะครับ เจ้าของรถไถ ถึงทางเข้าบ้านแล้วนะครับ ดำลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอตัดต้นอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ กองใหญ่มากเลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ